นั่นเป็นนกบ่
ไม่มากับโกกิอุ้ยอะไร
ทั้งเครื่องบิน
แต่ตึกเดียวกันคนละเวลาเลยใช่ไหมตึกเดียวกันเลย
นั่งรถ คนละตึกเราไปบ้านพี่คิง
อ๋อ
เด็กน้อยยูเลียนไปบ้านพี่เฟิร์น
เอาไม่ได้อะไรพร้อมกัน
ใช่
บัวคนละงาน
มี3-4 คน
คนละเวทีจ้าอยู่เวทียูริอยู่ลาดพร้าว เราอยู่อะไรนะ
ไปบ้านพี่คิงแล้วเหรอ
อ่ะ
บ้านแอร์เม
พี่คิงเตรียมตัวไว้นะ
จะไปปล้น
พี่คิ
น้ำตกน้ำอะไรรองพงรองพื้น
จะไปปล้นค่ะ
น้ำองน้ำหอม
หัวเพิ่นภาพเป็น
เคยไปจ้า
กันเลยผิดที่ผิดฟอ
เคยไปจ้า
มานนคร เดือนไหนบอสวิก
ลูก
เดี๋ยวรอเพิ่นจ้างอยู่ครับ
มาอย่างก่อนครับ
ช่วงเปิดตัวกล้องทำโชว์สวยมากค่ะบอส
วันนี้คนกรีดกล้องมาก
แล้วบอสล่ะอ่อมมาก ชุดก็ลืม
ไม่
อ่อมมากชุดก็ลืมชุดเปิดตัวบอสก็ลืม ก็เลยลงโทษในการถอดเสื้อ บอสจะเปิดโตโชว์ไม่แล้วสีดับไฟอยู่สีบอกว่านังบโพยมองกลาง
ปูตั้งไหนล่ะ
เอาเก้าอี้นำบอสนั่งเก้าอี้เปิดตัวมาบอสนั่งอยู่ในเก้าอี้เลย
มันขากล้วยห่าง
แมน
ผมยาว
เสียงผมสั่นเสียงคนลื้อแล้วก็นั่งเก้าอี้แหม่
เก้าอี้แบบใดแบบนี้หล่อบอลหรือว่า
เก้าอี้ <laughs> เก้าอี้พับ
วิวแชร์
อ๋อ
พกพาง่ายแหม
โอ้ นั่งวิวแชร์วิวแชร์กับพับได้เด้
<laughs> กูบ่นางไงมึงนาง
แบบจังหวะแบบ
เบนจะมีอะไรเสริมบอ เบนเอาคลิปเบนนั่นไปเฮ็ด
โอ้ย
กลุ่มปิด ตากล้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีกลุ่มปิดจังสิถ้าสิบ่ได้เงินเป็นล้านมาที
มาเล่นแฟนเหรอ
ออนลี่แฟน
เดี๋ยวนี้แฟน หาคู่ประกันหาคู่เลย
ต้องเห็นไปทัวร์ไปไหนนี่พอดี นัตตี้เบน
น้องใหญ่สนุกมากครับว่ะ
นัดที่ริมโขดหินพัทยา
คนจ่อยแต่คนไอ้นี่เนาะเขาแบบเลิศเนาะ
น้องคายจอยมาก ไอ้น้องใหญ่จอยมาก
โอ้ยสบายอยู่
ไปวัดบ้านเขาเหรอ
หืม
หนองใหญ่กรีดมากขนาดวันพุธนะนี่
เนาะ
ถึงนึกว่าอยู่บ่มีคนเนาะที่แหลกเนาะเงียบ
หลาย
ก็อยู่มาคนหลาย
เขามาเบิงหลายเขามาเบิงน้องกัน
น้องกล้อง
น้องกองมาอยู่
และให้ความร่วมมือดีมากกรีดการเลิศมาก
หรือว่าเพิ่นจ้างค่าเพิ่นให้เพิ่นลดค่ากรีดบ่บาท100เหลือ80จ้างกรีดซะมึง
มีมือคีย์บอร์ดอันวงเงินมาเล่นเปิดงามงาม
ผู้หญิงบ่
เนี่ยผู้หญิงงามเลย
อยากจูบแก้มเด้ว่าซั่น
เต็มเสื้อเฮงคัก
โอ้ย
ใส่กางเกงไม่เสียไม่โอ้
ชื่นชอบมาดู
เบียนมากว่า
เมื่อคืนมาพ่อติเบียนเอ้ย เอาเปิดอันเดียวเนี่ย
น้องเบนชื่นชอบ
มาค่ะน้องใหญ่
เราเป็นลูกสาวกบจบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
สิเป็นไรใจไม่ไปโลด
ถึงกี่โมงนะตี้
ไอ้ไปเรียนกับบ่มีประโยชน์
นาตี้ถึงกี่โมงอ่ะ
การ ถึงครึ่งครับ
ว้าว
เร็วมาก
เวลาพอดีเลย
บอสขอจีบเบนได้ไหมคะ จีราวันคุณปุ๊ก
พี่ปุ๊กเหรอ พี่ปุ๊กทีมงานจะเป็นเบาหวานพวกพี่ปุ๊กนะ
บอสโน้ตมันแค่บอสโน้ตเข้ามาไลฟ์สดที่ไรโดนอยู่มาหลอดเพราะนางกับพี่แบบว่า พี่ตะกุยเนาะอานานี่เนาะสินะ FC เขาเป็นคนสั่งหน้ากันเลยแบบหยุ่มนั่งนะยังหน่อย
เดี๋ยวก็รู้จัก
เป็นผู้ความจริงกันเลยนะ
ใช่
คนในคลิปที่นัตตี้ลงไง
คนที่ อยู่ใกล้สนิทสนม สนิท ตัวมันป๊าด คนหลายแห่ง เหนียกันไหมเสียวเส้นเฮืองดีกับว่าได้
ลืมถามว่าคนคนไหนวะเนี่ย
ว้าย
2,000 กว่า
หรอ
คิวกรกฎาลำไย
แต่เขามาซุ่มกันอยู่ใช่ไหม
แม่น
แอน
มาเด็กก็หาที่เกิด
ถ้าเจ้าหลิมจักชั่วโมงลำใหญ่นะ
มี
กับมือละสองงานไหมกับ 30 คูณ 2
วันละ2 งานวันละ3 งาน มี3งานด้วย1 2 3 1 2 3 1 2 3เยอะมาก
ป้า
แล้วดูขนาดเขาอย่างเงี้ยเขายังจัดการเมเนจตัวเองเขายังแบบ
ได้ แม่ไม่เอา
เอาได้เอาได้
แม่ไม่ ได้อยู่หรอ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไอซีว่าอ๋อรู้แล้ว
มาที่ช่องมาเดี่ยวค่ะจะได้พูดพื้นได้
อย่าพูดพื้นไทยเจ้าของเฮ้ยพูดความจริงไงดอก
แต่เขาเอาเวลาไหนนอนเนาะ
แดนเซอร์ลำไยเขามาตรฐานอยู่แล้วเขามืออาชีพอยู่แล้วเดือน30งาน
ไลน์
ส่วนพวกโตเกียว40 30งะ40 60งาน ศูนย์นี่
สุดแล้วสุดแล้ว
ต้องสู้จึงจะชนะ
ไปมาหลายมาลืมสภากูนี่กูศูนย์
จะได้ฟังต่อเสีย
เว้าอะไรมือเดียว จมในมือเดียว มันไปฮอดเศร้าฮอดบายไปเป็นสิว่ามันลืมสุดฉันนี่
อ่าน
เก็บเงินได้เท่าไรแล้ว
อย่าเด้อ มันศีลมันหางมันศีลนี่นี่
วันสินจริงวันนี้
เขาต้องวางแผนการเดินทางและวางแผนไว้นี้แบบโหดค่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3
โอ้ ย อนาคตมันเขาก็สิประมาณนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องให้สองทีม
เราต้องเลิศ
ทีมใดแข่งกันไปเป็นทีมหนึ่งทีมอ่อนทีมสองทีมสองเราอยู่ขอนแก่น
เซต A เซต B หรอ
แล้วก็
เออ
ช่วยกันเนาะรับงาน เพราะ เขาจะเต้นขวบทงไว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 แล้ว
กระสร้างลืมมันสู่ฉันไปในชั้นศูนย์แห้ง เปิดตัวฉันอันนี้เป็นสุดซ้ำ อ่อมมาก สุดๆ
หมายถึงลืมอยู่รถนะมั้ง
บริษัท ว่าบ่ตื่นบ่ลุกบ่ตื่น บ่ลุกบ่ตื่นบ่ฟื้นบ่ตื่นบ่อันเมื่อนตาพากันไปฮอดเช้าฮอดหยัง ไปเช้าเพิ่นสิว่าสูบ่ปวดสูอยู่หั่นบ่นั่นอันนี้ความเรียบร้อย ซักแล้วก็จังไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อยแล้วจังไปคือยังเหตุการณ์บ้านนี่ล่ะ เหตุการณ์บ้านนี่ เฮ็ดให้มันแล้ววุฒิปิดสมุดแล้วแต่สูสิไปเฮ็ดกับอันแล่น น้ำมาน้ำซองเปลี่ยนดีดยางอิหยังก็ว่าไป
เราเลี้ยงเต็มยางเขียวผมอยู่หลัง เต็มยี่ถกไหม
จอยนี่บอกสบอกนาทีว่าคือไก่ซี่เนี่ย
เขาเอินมายังไม่เดียว
ไปบ่
อ่านว่าใส่หัวกี่เรงสิ
ไปซะมันอันนี้พวด คนมาตั้งงานกับเต็มอยู่หั่นล่ะ
เต็มยางแหม
ที่หัวที่สุด
อีหัวพอสุดบ้านที่สุดใกล้สุดเจ้า มันเทแป้งไว้พื้น กระเบียงผมใส่ถุงเท้าผมโดดไป ย่ำลงหมด เอ๊ะเนี่ยนะเอิร์กลงเขียวแตกเลย ก่อนทำนา ชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง
ศูนย์แล้วนะศูนย์แล้วมันนี่ศูนย์แล้วศูนย์ของแท้ ศูนย์แบบ
หนุนจริง
สถานการณ์พอดีพร้อม เพราะว่าฉันได้บอกแต่ฉันบอกเลยฉันบอกบาจงพร้อม เพราะฉันใจที่ว่าฉันเป็นคนใจดีแต่ฉันไม่ค่อยบอกเด้เวลาอย่างฉันไม่ค่อยบอกเด้ ไม่ค่อยพูด
เขาไม่เคยเห็นบอส
ผู้นำผู้นี้มาจะบอกไม่ค่อยพูด
เออ
ถ้าฉันพูดนี่คือตับเดียวฉันบอกเลย ฉันตับเดียวเพราะฉันใจดีมาก อันนี้ฉันรับอร่อยฉันประเคียนหาให้เบิร์ดอย่างฉันกับประเคียนหาให้เบิร์ดศูนย์ว่าอะไร
สอดใจสั้น
ศูนย์ว่าโมโห อันนะ
ต้องไม่ต้องเห็นแล้ว
ฉันมาฉันประเคียนหักอยู่นะอันโตเกียวมิวสิคนี่อันนั้นก็สัตว์ประเคียนหักอยู่
ประเคนขึ้นสันแนวันนี้
ประเคียนคือกันแน่ ซุ่มเขาอยากมาอยู่อาสารเขาอยากอยู่แต่พื้นแต่พื้น เขามาสมัครเขามา อ่อนว่อนจากเขาค่าย ออดิชั่น8รอบกับประพัน เขาอยากได้มาอะไรมารับมาไล่มาอย่าง อันซุ่มยูนิตี้ ให้แป๊บ
เปิดอีกรอบนี้เป็นนัดที่ส่ง
แล้วหัวตีม
รักรู้ต้องปี
ยองพ่อทองกัน
ยองกันแล้วตีกันแล้วเมื่อยมากเลยเธอ ฉันทำงานหนักมาก ให้ความสำคัญกับงานฉันด้วยผู้ใดก็สร้าง ขอลองให้ความสำคัญกับงานฉันด้วยทุกแผนกทุกฝ่าย ทุกแผนกทุกฝ่าย อันนี้ฉันเบาเดี๋ยวฉันบอกมีแอลกอฮอล์นะจ้าฉันเบา แบบธรรมชาติกินน้ำเปล่า
น้ำให้มองเก้าอี้กันบ้าง
บ่เห็นเตียนเหมือน
แม่ก็ได้ไปนั่งเล็บ
หมอลำอันไอดอลหมู่บ้านนี่เห็นบ่
เลิศ เก้าอี้
ผู้ใดมากกับโอ้ยสะออนอยากร่วมงานโตเกียวมิวสิกอยากร่วมงานกับอัน
เป็นการ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากร่วมงานคนเก่ง และเบิ่งซุ่มรวมน้ำกัน
แต่
มาเละเปียเปียดอยู่เขาป้าเขาดงอยู่
ยังจอยก็จริงๆ
เอียงกับประเคียงในเบิร์ด เอียงกระยานแต่บ่เลิศบ่ดี สภานาแพทย์ซื้อให้ประสัน อีฟซี่กับประเคียนบ้านหงบ้านหากะลายประสัน สมแน่เอียงล่ะ
เส้นน้ำตา
บ่มีไห้จ้าเป็นที่ห้อง
ฟองที่เกิด
ไอ้ห้องไอ้แห้งวิ่งเสียงหายเลย
คนว่าอีหยังก่อนมีนั่นตื่นเต้นไหม
ผู้ใดก็
เมียมาออดิชั่น ขอกรีดจากบาทเลย
โอ้อันเอียงกู เอียงซื้อเอียงก็
มีโอเล่
เป็นสัง
เอียงยันหลับไปสักนานล่ะ